นะคะเอาละค่ะไทยโขงเจียมพระกสิฟอนมวนมวนมวน ยาวยาวยาวอัน ท่านสอสอ ท่านสอสอแพลว โอ้ย ท่านสสการ เออเป็นบุตรสาวนะคะเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นนะคะของท่านชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบนะคะ อันนี้ปีนี้เป็นสสที่สวยที่สุดนะคะถัดมาจากสสเปิ้ลนะคะต้องขออภัยอันนี้รุ่นน้อง
อยู่เป็นอยู่เป็นเนาะ
อยู่ได้และอยู่ดี อย่าลุกจากที่นั่งนะคะสสเปิ้ล จะมีคนแซงคิว
ว่าแล้วสสผู้ยิ่งอุบลราชธานีนะครับทุกยุคทุกสมัยมีตะพูงามๆนะครับเนาะบ่แพ้กันบ่แพ้กัน
อย่ายอมแพ้ ความสวยหยุดไม่ได้
เพิ่นว่าจะเป็นปากเป็นเนาะว่าซั่น
เอ้าแบบดีไง เป็นสสที่สวยจริงๆนะคะสสเปิ้ล เดี๋ยวจักหน่อยสิเบิงสสเพิ่นสิออกมาเต้นได้ปะ
เอาเดี๋ยวเพิ่นสิลงมาฟ้อนซะล่ะ
เดี๋ยวหอดอำเภอวารินสากร โอ้โหท่านนายอำเภออุดมศักดิ์นวลสิรินะคะนึกว่าเตะบอลเป็นอย่างเดียวนะคะนึกว่าชูตอย่างเดียวฟ้อนก็เป็นด้วยนะคะมวลมวลมวลนะคะ
นอกจากเห็นเพิ่นเล่นดนตรีลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วเพิ่นยังมาฟ้อนในงานแห่เทียนนำเนาะครับเนาะ
แบบนี้น่าจะเข้าตาท่านรองสมเพชรสร้อยสาคูนะคะจะเป็นทีมงานอีกหนึ่งทีมงานนะคะ
ครับ มาแล้วครับ ต้นเทียนจากทางอำเภอโขงเจียมครับ ต้นบัวใหญ่ครับแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยพ่อพี่น้องคักขนาดได้งามขนาดนะ
โอ้ เขาเอ่นว่าลายเลิกลายเลิก
คมนะครับ ลายคมมากนะครับ
ใช่ค่ะเป็นแกะสลักขนาดเล็กนะคะจากอำเภอโขงเจียมค่ะเป็นประติมากรรมที่สวยสดงดงามนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งแกะสลักเป็นลายบัวกลุ่มนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นทรงมงกุฎชัยค่ะซึ่งในต้นเทียนนะคะก็เป็นพุทธประวัติในตอนประสูติเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วก็ประกอบเข้ากันกับลายไทยลายกนกนะคะและรูปฐานนะคะก็แกะสลักเป็นภาพสัตว์หิมพานต์
เป็นผลงานของสร้างผู้ทำเทียนนะครับนายสร้างสุวัฒน์สุทธิประภาครับ
Mm. The small craft candle from Khong Chiam District. The artisan is Mister Suwat Suriprabha, the legend of candle and artist, was supported by Sub-District Administration Organization. The candle was carved and tells us a story about the birth of Prince Siddhartha, or later Lord Buddha. It has been decorated and designed using different type of Thai patterns.
อย่าฝ่าสิเปิดสินายกันเด้อบ่ทันหอดเครื่องขบวนได้ค่ะเนี่ย ต้นเทียนปี